ไว้ถ้าพรุ่งนี้อากาศเป็นใจอะ เราอาจได้เห็นทะเลหมอก ออกมาจากช่องเขาตรงนี้ ไหลออกมา โอ้สวยมาก ตอนนี้หกโมง สี่สิบฮะ ทะเลหมอกสวยมาก นุ่มมาก โอ้ อากาศก็เย็นเหมือนกัน ครับ นี่คือการเดินทางวันที่สามของผมนะครับ ของทริปมาแคมปิ้งแถวอำเภอเชียงดาวฮะ สี่วันสามคืนครับผม โดยที่วันแรกครับผมไปแคมปิ้งที่ดอยคำฟ้าฮะ นี่ก็อยู่ในเขตของอำเภอเชียงดาวครับ และวันที่สองฮะ ผมก็ย้อนกลับมาแคมปิ้งตรง สันปะเกียะฮะ ดอยแม่ตะมานฮะ นี่ก็อยู่ในเขตของอำเภอเชียงดาวเช่นกันครับผม และดูเหมือนว่าฮะผมจะเดินทางไปแคมปิ้งใน landscape ที่มองเห็นดอยหลวงของเชียงดาวฮะ ในมุมเป็นวงกลมฮะที่แตกต่างกันออกไปครับผม และจุดหมายในวันนี้ของผมฮะจะไปลานกางเต็นท์ที่เขาว่ากันว่าฮะ ใกล้ดอยหลวงเชียงดาวที่สุดครับผม ส่วนเรื่องของเส้นทางฮะถ้าเรามาจากตัวอำเภอเชียงใหม่ฮะ ให้เราใช้ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดฮะ และเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกที่จะไปถ้ำเชียงดาวครับ ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกันกับที่จะไปเมืองคองครับผม ซึ่งจุดหมายในวันนี้ฮะที่ผมบอกว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้ดอยหลวงเชียงดาวที่สุดฮะ ก็อยู่ในเขตของบ้านนาเลาใหม่ครับ ซึ่งบ้านนาเลาใหม่ฮะเป็นหมู่บ้านที่มีที่พัก โฮมสเตย์อยู่มากมายก่ายกองฮะ แต่มีลานกางเต็นท์อยู่ผมคิดว่าไม่ถึง หนึ่งถึงสอง ที่ครับผม เมื่อพูดถึงบ้านนาเลาใหม่แล้วฮะผมก็ดูข้อมูลมาว่าฮะบ้านนาเลาใหม่เนี่ย เป็นหมู่บ้านของชาติพันธุ์ฮะ ชาวเขาเผ่าลีซูฮะ ซึ่งหมู่บ้านนี้มีภาษาลีซอเป็นภาษาของตัวเองครับผม และเมื่อปลายปี สองห้าหกสี่ฮะ ยูเนสโกฮะประกาศให้ดอยหลวงเชียงดาวฮะ เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งที่ห้าของประเทศไทยครับ ซึ่งทำให้บ้านนาเลาใหม่ฮะที่อยู่ในพื้นที่ของดอยหลวงเชียงดาวฮะ ก็ต้องเปิดปิดตามวันเวลาของดอยหลวง เชียงดาวเช่นกันครับผม ส่วนเรื่องถนนหนทางฮะจากถนนเส้นหลักฮะหนึ่งศูนย์เจ็ดเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงถนนเส้น ที่จะขึ้นมาตรงบ้านนาเลาใหม่ฮะ เป็นถนนที่ลาดยางทั้งหมดฮะ แล้วก็เมื่อฤดูฝนที่ผ่านมาก็มีดินสไลด์มีอะไรอยู่มากมายฮะ มันเป็นถนนที่ชุ่มน้ำฮะอุ้มน้ำไว้เยอะฮะนี่ฮะสังเกตตรงถนนฮะ จะยังมีร่องรอยของดินสไลด์อยู่ฮะ แล้วก็ถนนนี่คือนี่ฝนไม่ได้ตกนะฮะ แต่เป็นถนนที่ น้ำซึมมาจากดอยฮะซึมมาตรงถนนฮะ แต่ก็เป็นถนนสองเลนฮะที่รถสามารถวิ่งสวนกันได้ฮะแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเช่นกันครับเพราะว่าถนนนี่คือ สูงชันฮะแล้วก็ ซ้ายโค้งซ้ายโค้งขวาอยู่ตลอดเวลาฮะแล้วก็ ชันขึ้นเรื่อยๆฮะ ด้วยความเป็นถนนลาดยางที่ถูกปรับปรุงขึ้นแล้วฮะก็เลยทำให้การเดินทางมาที่นี่ฮะบ้านนาเลาใหม่ฮะ เป็นการเดินทางที่สะดวกฮะ รถทุกชนิดฮะสามารถขึ้นมาได้ฮะรถเก๋งรถยนต์รถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์ฮะ แล้วแต่ซีซีฮะจะขึ้นยากขึ้นง่ายฮะ ส่วนเรื่องอากาศฮะไม่ต้องพูดถึงฮะเมื่อขี่ขึ้นดอยมาสักพักฮะ อากาศนี่หนาวเย็นเลยครับ พอผมขี่รถมาสักพักใหญ่ๆฮะเกือบประมาณสี่สิบนาทีฮะเนี่ยขี่ ขึ้นมาแล้วฮะแล้วเราจะเห็น ทางเลี้ยวซ้ายฮะ ช่องทางเล็กๆที่มีป้ายติดอยู่เต็มไปหมดฮะ ให้เลี้ยวซ้ายตามทางเลยครับ เนี่ยฮะ นี่คือทางลงบ้านนาเลาใหม่ครับ ซ้ายมือขวามือฮะ จะประกอบด้วยโฮมสเตย์ฮะ แล้วก็มีที่พักฮะ มีโหเยอะมากฮะ ดูตามภาพไปเลยฮะ นี่ฮะ นี่ก็คือที่พักทั้งหมดเลยฮะ มีจุดกางเต็นท์ของบ้านพักฮะ เป็น เป็นเต็นท์ของเขาฮะ ให้เช่าพัก ก็มีอาหาร มีอะไรฮะ มีอาหาร มีเครื่องดื่มขาย นี่ฮะ ถนนหนทางก็เป็นถนนคอนกรีตแล้วฮะ เดินลงมา ส่วนจุดกางเต็นท์ของเราฮะ จะขี่เข้ามาสักพักฮะ นี่ฮะ จะเป็นถนนลูกรังนิดๆฮะ แต่เราก็จะเห็นสังเกตฮะ เห็นรถเก๋ง รถยนต์ที่สามารถจอดได้อยู่นะฮะ ตรงนี้ นี่ฮะ ผมมาถึงตรงปากทางเข้าแล้ว เรายังแวะถามชาวบ้านแถวนี้ครับ ข้างล่างยังมีลานกางเต็นท์อยู่เปล่าครับ อ๋อ โอเค นี่ฮะ หลังจากถามเจ้าของที่พักแล้วฮะ ผมก็ลองขี่ไปดูฮะว่าเป็นยังไงฮะ เพราะว่าที่นี่ผมเคยมากางเต็นท์แล้วครั้งหนึ่งแล้วครับ ติดใจฮะ เลยอยากมาอีกฮะ ส่วนเส้นทางลงฮะ ดูในคลิปไปเลยครับ เป็นเส้นทางที่ชันนิดนึงฮะ เป็นปูนอยู่สองเลนฮะ อยู่นิดนึงแล้วก็เป็นถนนลูกรังฮะ แต่ก็เป็นทางที่ไม่ได้ชันมากฮะ ผมคิดว่ารถเกือบทุกชนิดฮะสามารถลงมาได้ฮะ ค่อยๆลงมาฮะ ถ้าฝนไม่ตกแล้วทางก็ไม่ได้ลื่นฮะ ฮะ ขี่ลงมาแล้วครับผม โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ลานกางเต็นท์จากตัวอำเภอเชียงดาวใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที นี่ฮะ ดอยหลวงเชียงดาว สวยมาก เวลาสี่โมงฮะ ถึงลานกางเต็นท์แล้ว วันนี้น่าจะเหมาลานฮะผมคิดว่าลานกางเต็นท์ที่นี่น่าจะเป็นลานกางเต็นท์ที่ใกล้ดอยหลวงที่สุดละ ส่วนข้างบนฮะ ก็จะเป็นโฮมสเตย์บ้านพัก มีเต็นท์เป็นหลุมเป็นหลังให้เช่า เยอะแยะครับ ตรงนู้นอีกเพียบโยงไปถึงนู่น ฮะ ตรงนี้ก็มีที่ล้างจานอยู่ตรงนี้ น้ำ อ๋อมีน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำฮะ เนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ ห้องน้ำจะมีอยู่หนึ่งห้อง ฮะ อ๋อเป็นชักโครกอะ แล้วก็มีที่มีถังอาบน้ำ เยี่ยมเลย นี่ฮะ มาตรงนี้ หลังจากที่ผม เดินสำรวจฮะไปทั่วๆของลานกางเต็นท์ฮะก็เริ่มกางเต็นท์แล้ว แดดเริ่มหายร้อนนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะฮะเป็นลานกางเต็นท์ที่เราสามารถเอารถจอดฮะ จอดแล้วกางเต็นท์ได้เลยฮะ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ฮะสามารถขนของและกางเต็นท์ได้เลยฮะ ไม่ต้องเดินขนของไกลฮะ เหมาะมากฮะสำหรับ ใครที่ชอบไปกางเต็นท์และมีของเยอะๆฮะ นี่แทบไม่ต้องเดินนะฮะขนของลงแล้วก็กางเต็นท์ได้เลยฮะ เรื่องอาหารการกินฮะทำกับข้าวได้เลยฮะที่นี่ตามสบายฮะมีจุดก่อไฟให้ฮะ และที่สำคัญฮะในพื้นที่ตรงนี้เป็นเหมือนพื้นที่ส่วนตัวฮะ ที่อยู่แยกลงมาจากหมู่บ้านนะ สงบมากเลยครับที่นี่ครับ เรียบร้อยฮะ เสร็จแคมป์เสร็จ อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ หกโมง สี่โมงครึ่ง ตอนนี้เวลาห้าโมง ห้าสิบห้า บรรยากาศตรงลานกางเต็นท์ บ้านนาเลาใหม่ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย วันนี้มีผมมากางเต็นท์อยู่หลังเดียว อากาศดีมากครับตอนนี้ อืมอร่อย ลานกางเต็นท์ที่นี่ฮะ ไม่มีชื่อนะฮะแต่เป็นลานกางเต็นท์ของบ้านโอโซน มีคนเคยถามผมมาสองสามรอบแล้วตอนที่ผมมา ที่นี่เมื่อ ปีที่แล้ว มีคนทักเข้ามาถามว่าชื่อลานกางเต็นท์อะไร มันไม่มีชื่อฮะแต่เจ้าของที่นี่คือ เจ้าของบ้านโอโซนที่ทำ โฮมสเตย์หรือว่า มีบ้านหลังเล็กๆมีเต็นท์ให้เช่าอยู่ด้านบนฮะ นี่คือเจ้าของเดียวกัน เหตุผลที่ผมกลับมาที่นี่อีกครั้งคือชอบฮะ ชอบที่นี่มาก เพราะว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่ผมคิดว่ามันอยู่ใกล้ดอยหลวงเชียงดาวมากที่สุด ไว้ถ้าพรุ่งนี้อากาศเป็นใจอะ เราอาจได้เห็นทะเลหมอก ออกมาจากช่องเขาตรงนี้ไหลออกมา ถ้าอากาศเป็นใจนะฮะ ถ้าเกิดไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> แค่นี้ก็สวยแล้ว แตกต่างจากวันแรกนะที่ผมไป วันแรกทริปนี้ผมเดินทางมาที่นี่วันที่สามละ วันแรกผมไปดอยคำฟ้ามา มุมตรงนั้นจะเห็น ปกติจะเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาว แต่ตอนเช้าฟ้ามันปิดฮะ ไม่เห็นดอยหลวงเชียงดาวเลย แล้วก็วันที่สองผมมาที่สันปะเกียะ สันปะเกียะก็โอเคฮะ โหวิวสวย สนามหญ้านุ่ม เป็นสถานีเกษตรฮะ แล้วก็มี มีสายแคมปิ้งมากางเต็นท์กันอยู่เยอะพอสมควร แล้วก็วันนี้แตกต่างกันทุกวันมากฮะ คือกางเต็นท์อยู่คนเดียว ได้บรรยากาศไปอีกแบบครับแต่ก่อนฮะ ตัวผมเองฮะ ก็เคยอดสงสัยไม่ได้ฮะ เคยเห็นพวกตากล้องวิดีโอพวกช่างภาพฮะ ที่เขาไป ไปรอดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆฮะ ไปรอดูวิวฮะ บางที่ต้องเดินทางไป สามสี่ ชั่วโมงฮะ เพื่อรอเห็นภาพตอนเช้าฮะ เพื่อเก็บช็อตภาพสวยๆเพียงแค่ไม่กี่ช็อตฮะ เพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีฮะ ไอตอนนั้นนะผมยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอฮะ ไม่ได้ชอบถ่ายผมถ่ายภาพอะไรฮะ ก็ อดสงสัยไม่ได้ฮะ จนมาถึงตอนนี้ผมถ่ายคลิปวิดีโอฮะ ผมก็เพิ่งรู้ว่า ไอ้ที่ผมมาเนี่ย ผม มารอช็อตสวยๆของวันพรุ่งนี้ฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าฮะ ขอแค่ ยี่สิบสามสิบ นาทีก็พอแล้วครับ มันเป็นการเที่ยวอีกรูปแบบฮะ ที่นอกเหนือจากการพักผ่อนฮะ เราได้เห็นภาพสวยๆ ได้เห็นช็อตสวยๆฮะ นี่ก็เป็นอีกความสุขหนึ่งฮะ ของผมแล้วครับ ในการเดินทางท่องเที่ยว ในรูปแบบที่ผม กำลังทำอยู่นี่ครับผม ตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบนาทีฮะ หมอกเริ่มมาแล้วฮะ แต่ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า เริ่มไหลมาจากฝั่งโน้น ปกคลุม ไปทั่วเลย พรุ่งนี้ ผมคิดว่าน่าจะได้เห็นทะเลหมอกสวยๆฮะ กับมุม ดอยหลวงเชียงดาว ใกล้ๆ แล้วก็มี ทะเลหมอกอยู่ โอ้ ใกล้ๆเลยครับตรงนี้ สวยมาก แต่ในกล้องไม่น่าจะเห็น ผมก็ไม่มีไฟ <laughs> สวยมาก ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลอง ลุ้นดูอีกทีครับ หกโมงครึ่งครับ โอ้สวยมาก สวยมาก ตอนนี้หกโมงสี่สิบฮะ ทะเลหมอกสวยมาก นุ่มมาก โอ้ อากาศก็เย็นนะตอนนี้ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งฮะ หมอกฟุ้งแล้ว จริงๆช่วงเวลาที่สวยของหมอกที่นี่ก็มี อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงฮะ แล้วก็ สักพักมันก็จะฟุ้ง มีเวลาได้ถ่ายรูปอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ถือว่า ได้รูปสวยๆแล้วครับวันนี้ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าการเดินทางไม่มีถูกไม่มีผิดฮะ ขอแค่ เราถูกจริตฮะ เราพึงพอใจก็พอแล้วครับ แค่เราเปลี่ยนสถานที่ฮะ เปลี่ยนวันเวลาฮะ เปลี่ยนองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างฮะ แล้วมันจะทำให้ความคิดของเราฮะ ชีวิตของเราฮะ เปลี่ยนไปด้วยครับผม
ตอนนี้เวลา เก้าโมงฮะ เดินทางกันต่อครับ
ถ้าชอบคลิปการเดินทางฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมปิ้งแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Age Journey ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม